ตอนที่ 124 ข้อค้นพบที่ได้จากงานวิจัยและการจัดทำรายการวิทยุ
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัทการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ก็เผยแพร่ออกอากาศมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ผู้วิจัยและผู้จัดรายการ ซึ่งเป็นผู้หญิงจากชุมชนทั้ง 6 คน ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับชุมชนทั้ง 6 แห่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟัง ผ่านรายการมาตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา วันนี้เป็นตอนที่ 124 แล้วล่ะค่ะ โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุหลัก และสถานีวิทยุชุมชน รวม 15 คลื่น ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนใหญ่นะคะก็เป็นการออกอากาศทุกๆวันค่ะ วันละ 1 ตอน รวมทั้งเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์อีก 4 เว็บไซต์ค่ะ เพื่อให้ผู้ฟังทั่วประเทศได้มีโอกาสรับฟังรายการของเราค่ะ วันนี้นะคะเป็นการออกอากาศตอนที่ 124 และในตอนต่อไปก็เป็นตอนที่ 125 ค่ะ ซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายของการออกอากาศรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งค่ะ ของโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น วันนี้นะคะดิฉันจึงได้เชิญคุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัย จะมาบอกเล่าถึงข้อค้นพบที่ได้จากการทำงานวิจัยครั้งนี้ค่ะ
ในตอนนี้นะคะดิฉันขอประมวลภาพรวมของการจัดรายการแล้วก็สิ่งที่เป็นข้อคิดหรือข้อค้นพบในการทำวิจัยแล้วก็ในการจัดทำรายการวิทยุให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคงจำได้นะคะนักวิจัยหรือว่านักจัดรายการวิทยุของเราทั้ง6คนซึ่งเป็นผู้บอกเล่าเรื่องราวจาก6ชุมชนเนี่ยก็ประกอบไปด้วยคุณย่าอาลีนะคะซึ่งคุณผู้ฟังคุ้นเคยกับเสียงของเธอดีในฐานะนักจัดรายการวิทยุชุมชนมาก่อนเธอก็เป็นผู้เปิดเรื่องราวของชุมชนโบราณริมอ่าวปัตตานีแหล่งนาเกลือและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อายุกว่า 400 ปีของปัตตานีนะคะที่บ้านตันหยงลุโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเรานำเสนอเรื่องราวที่นั่นไป 14 ตอนค่ะคนที่2นะคะคือคุณนิดออิแตแลนะคะผู้หญิงนักพัฒนาที่บอกเล่าเรื่องราวจากชุมชนบ้านบุกิตตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหาจังหวัดยะลา ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีความเข้มแข็งทางด้านการรวมกลุ่ม การประกอบอาชีพ การจัดสวัสดิการชุมชน มีรางวัลกว่า100รางวัลนะคะ เป็นสิ่งบ่งบอกถึงการยอมรับการทำงานของคนในชุมชนและก็ในสังคม เราออกอากาศไปจำนวน 17 ตอนค่ะส่วนคุณคอลิยอฮาหลีจากบ้านส้ม ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ผู้สูญเสียพ่อในเหตุการณ์เมื่อ 28 เมษายน ปี 2547 จับคู่สนทนานะคะกับกายเยนะสะเลเบ จากบ้านจาเราะ ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ผู้สูญเสียสามีในเหตุรุนแรงรายวัน แล้วก็เป็นแม่ที่เคยเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ลูกในคดีตากใบ จนอัยการสูงสุดมีคำสั่งถอนฟ้องในคดีนี้ทั้งสองคนนะคะสะท้อนเรื่องราวการสูญเสียและการก้าวข้ามหรือการต่อสู้ฝ่าฟันของตัวเองแล้วก็ของคนในชุมชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยได้รับผลกระทบจากความรุนแรงเรานำเสนอทั้งสองชุมชนนี้รวมๆแล้ว 27 ตอนค่ะเช่นเดียวกับดวงสุดานุ้ยสุภาพนะคะจากชุมชนบ้านเทรยาตำบลตาแกะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีผู้สูญเสียพ่อและก็ปู่ในเหตุการณ์ความรุนแรงรายวันเธอสะท้อนเรื่องราวของชีวิตเธอและก็ชุมชนของเธอที่ได้รับผลกระทบทั้งจากการสูญเสียทรัพยากรและสูญเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรง เราออกอากาศไปทั้งหมด 15 ตอนค่ะแล้วก็นักวิจัยแล้วก็ผู้จัดรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้คนสุดท้ายของเรานะคะก็คือการอหรือมาริสาสมแหนะคะจากบ้านพ่อมิ่งตำบลพ่อมิ่งอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีผู้สูญเสียสามีจากเหตุรุนแรงรายวันเธอก็ปิดท้ายการเล่าเรื่องราวของชุมชนที่แม้ว่าจะอุดมและก็ร่ำรวยไปด้วยนาข้าวซากาศข้าวและสวนมะพร้าวซึ่งเป็นทรัพยากรหลักในชุมชนแต่ว่าผู้คนเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ด้วยความเสี่ยงอันตรายและไม่รู้สึกปลอดภัยจากเหตุรุนแรงรายวันที่เกิดขึ้นอย่างตลอดต่อเนื่องไม่หยุดนะคะทำให้มีครอบครัวผู้สูญเสียและได้รับผลกระทบกว่า 11 ครอบครัวแล้วที่นั่นเธอบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตและชุมชนของเธอรวมแล้วทั้งหมด 21 ตอนในรายการค่ะผู้ฟังที่ฟังรายการของเรามาอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะจะเห็นว่าเรานำเสนอเรื่องราวของชีวิตบุคคลและชีวิตชุมชนถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูญเสียโดยตรงอย่างคอลิยอเยนะดวงสุดาและการอเนี่ยเราก็จะเปิดโอกาสให้เธอแบ่งปันบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของการสูญเสียและการก้าวข้ามหรือว่าการต่อสู้ฝ่าฟันกับความสูญเสียและการแบกรับภาระต่อจากนั้นเนี่ยเป็นจำนวนหลายตอนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นประสบการณ์ตรงของผู้พูดที่เต็มไปด้วยแง่คิดบทเรียนที่มีคุณค่าต่อการรับฟังค่ะผู้ฟังฟังแล้วก็ได้กำลังใจและก็แรงบันดาลใจจากเรื่องราวชีวิตของเธออันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากการประเมินรายการของผู้ฟังค่ะ แนวคิดหรือว่าคอนเซปต์หลักของการนำเสนอเรื่องราวในรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ที่เรานำมาทำเป็น jingle หรือว่าเสียงตอนเปิดรายการทุกครั้งเนี่ยก็คือเป็นการเล่าเรื่องราวของชีวิตครอบครัวและชุมชนภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งและภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้เราเน้นนะคะให้เห็นถึงการก้าวข้ามหรือพูดให้ฟังง่ายๆก็คือเป็นการต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคความยากลำบากทั้งหลายที่บุคคลหรือว่าชุมชนนั้นเนี่ยเผชิญหรือพบเจอนะคะซึ่งก็ไม่เฉพาะแต่ความรุนแรงแล้วก็ผลกระทบจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นเท่านั้นแต่ยังได้รวมถึงปัญหาอุปสรรคอื่นๆที่รุมเร้าที่มีอยู่แต่เดิมอย่างเช่นปัญหาการเสื่อมโทรมและการทำลายทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นแหล่งที่มาของอาชีพแล้วก็อาหารของคนในชุมชนปัญหายาเสพติดปัญหาความยากจนการไม่มีงานทำซึ่งสัมพันธ์กับการหดหายของทรัพยากรจนทำให้ผู้หญิงในชุมชนเนี่ยต้องกลายไปเป็นสาวโรงงานและผู้ชายต้องไปขายแรงงานที่ประเทศมาเลเซียทำให้เกิดปัญหาครอบครัวตามมามากมายนะคะเราต้องการชี้เห็นถึงการไม่ยอมจำนนหรือว่ายอมพ่ายแพ้ของบุคคลและชุมชนแม้แต่ผู้สูญเสียสามีหรือพ่อซึ่งเมื่อวานเนี่ยเธออ่อนแอที่สุดเอาแต่ร้องห่มร้องไห้แต่ว่าเมื่อได้รับการเยียวยาที่ไม่แบ่งฝ่ายจากทุกภาคส่วนนะคะวันนี้เธอก็ลุกขึ้นมาแล้วกลายมาเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงที่สุดคนหนึ่งที่ต้องดูแลครอบครัวแม้กระทั่งเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบคนอื่นๆในชุมชนด้วยในรายการของเราตอนท้ายๆเราได้วิเคราะห์เพื่อค้นหาปัจจัยหรือตัวช่วยทั้งที่มีอยู่ในตัวบุคคลและชุมชนที่ทำให้บุคคลหรือชุมชนนั้นเนี่ยสามารถก้าวข้ามหรือพยายามที่จะก้าวข้ามหรือต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคและผลกระทบต่างๆซึ่งเราก็พบนะคะว่ามีปัจจัยหลักๆหลายประการด้วยกันอย่างเช่นการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเครือข่ายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชุมชนเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการที่เป็นประโยชน์และช่วยบรรเทาความทุกข์ยากหรือผลกระทบที่ชุมชนประสบปัจจัยที่ช่วยให้ชุมชนสามารถก้าวข้ามอีกปัจจัยหนึ่งก็คือจิตสำนึกและการขับเคลื่อนงานเพื่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชนให้กลับมาเป็นแหล่งอาหารแหล่งอาชีพของคนในชุมชนเหมือนเดิมอีกปัจจัยหนึ่งที่เราพบใน2ชุมชนที่ศึกษานะคะก็คือการใช้หลักคิดทางศาสนามาเป็นแนวทางในการสร้างสวัสดิการให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนในรูปของซะกาตในชุมชนที่มีผลกระทบจนความสัมพันธ์ของคนในชุมชนที่เป็นพุทธมุสลิมมีปัญหามากขึ้นเราก็ยังพบได้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีที่มีมากันแต่ดั้งเดิมนะคะของคนมุสลิมและพุทธในชุมชนเนี่ยกลายเป็นภูมิคุ้มกันไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองศาสนาในชุมชนต้องบาดหมางแตกร้าวอย่างรุนแรงและบานปลายยิ่งขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นนอกจากนี้นะคะเราก็ยังพบว่าการยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางศาสนาโดยเฉพาะหลักการซอบาร์หรืออดทนอดกลั้นจะช่วยคนในชุมชนรวมทั้งผู้สูญเสียสามารถเผชิญกับความทุกข์โศกความยากลำบากและผลกระทบที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดการอาฆาตมาตร้าย การล้างแค้น การเอาคืนต่อผู้ที่มีส่วนทำให้คนในครอบครัวตน หรือชุมชนของตนเนี่ยเสียชีวิตไป เรายังพบนะคะว่าการร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยเหลือเยียวยาแบบไม่เลือกฝ่ายจากทุกภาคส่วน ทั้งจากครอบครัว ญาติพี่น้อง มิตรสหายนะคะ จากองค์กรภาครัฐ จากภาคประชาสังคม ช่วยทำให้ผู้สูญเสียและคนในชุมชนเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง จนสามารถลุกขึ้นมาดูแลตนเอง และปกป้องดูแลเยียวยาคนอื่นๆในชุมชนอีกด้วย เรายังพบด้วยนะคะว่า แม้แต่ความเป็นหญิง ซึ่งเป็นเพศที่มีความอดทน ขยันหมั่นเพียร แล้วก็มีสำนึกในการปกป้องดูแลสมาชิกในครอบครัวสูง อีกทั้งสามารถทำงานภายใต้ความกดดัน และความยากลำบากได้ดี เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ช่วยให้ผู้หญิงและชุมชนเนี่ยสามารถก้าวข้ามความยากลำบากในด้านการประกอบอาชีพ แล้วก็ผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงได้ แล้วก็สำหรับผู้หญิงที่สูญเสียสามีจากเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วเนี่ย เธอตอบเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า ลูกและก็อนาคตที่ดีกว่าของลูกเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างอดทน และเข้มแข็ง พร้อมก้าวข้าม ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานาที่เข้ามายังชีวิต คุณผู้ฟังคะผู้หญิงจากภาคประชาสังคมบางท่าน ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของเราด้วยนะคะว่า ความอ่อนโยน และความมีเมตตาที่มีอยู่ในตัวผู้หญิง จะเป็นปัจจัยด้านบวกที่จะช่วยเกิดสันติภาพขึ้นได้ในพื้นที่ค่ะ คุณผู้ฟังคะแล้วก็นี่เป็นข้อค้นพบจากการศึกษาวิจัย และการให้สัมภาษณ์ของผู้วิจัย และการสัมภาษณ์ของคนในชุมชน เป็นจำนวนมากนะคะใน 6 ชุมชน ซึ่งเราสะท้อนผ่านทางรายการ เพื่อหวังที่จะเป็นข้อคิดที่สำคัญ แก่คุณผู้ฟังในรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะนั่นก็คือเสียงของคุณสุริยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่นค่ะ ที่ได้พูดถึงข้อค้นพบที่ได้จากการทำวิจัยและการจัดรายการวิทยุครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ฟังจะเห็นนะคะว่า ถ้าคนในชุมชนเข้มแข็งและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่จะทำให้ชุมชนนั้นสามารถก้าวข้ามภาวะความยากลำบาก และผลกระทบที่ชุมชนกำลังประสบอยู่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของทรัพยากรเสื่อมโทรม ปัญหาความยากจน ปัญหาสถานการณ์ความไม่สงบ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ คุณสุรยาจะได้มาพูดคุย และสรุปถึงมุมมองเรื่องความมั่นคงของชีวิตที่ต้องคำนึงถึงไปพร้อมๆกับความมั่นคงของประเทศและของชาติค่ะ ติดตามรับฟังให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการัน และคุณสุรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้